สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิป สิบสอง ราศีกันอีกครั้งนะคะ คลิปนี้เป็นของเดือนพฤษภาคม สองพันสิบแปด เป็นของชาวราศีกัน แต่คลิปนี้จะพูดแค่ดวงดาวสามดวงนะคะ ก็คือจะมี ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวราหู ซึ่งเขาจะมีการย้ายกันเนี่ย ระยะเวลาเนี่ยไม่ห่างกันมากในเดือนพฤษภาคม สองพันสิบแปด ทีนี้ดาวสามดวงเนี่ยเขาเรียกว่าตรีเทพ ถ้าย้ายแล้วนะสำหรับชาวราศีกันเป็นกันบ้าง เราก็มาดูกันนะคะ เราจะเริ่มต้นที่ดาวพฤหัสบดีก่อนนะ วันที่ สิบสาม พฤษภาคมเนี่ย ดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะย้ายจากราศีมีนไปอยู่ที่ราศีมิถุนน่ะ อยู่ที่ราศีมิถุนเนี่ยจนถึงวันที่สองตุลาคม ทีนี้เขาย้ายไปเนี่ย เขาจะได้ดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะได้ตำแหน่งเป็นอุจจาวิราช อุจจาวิราชนี่คือ ยังไม่ถึงขั้นมหาอุดนะ อ่า แล้วก็แถมอีกตำแหน่งคือเป็นตำแหน่งประเกษตรด้วยในตัวคือมีสองตำแหน่งเนี่ยนั่นคือว่า ดาวดวงนี้อาจจะไม่สมบูรณ์สักเต็มที่อาจจะมีส่วนเสียบ้างส่วน ดีบ้างนะคะ แต่ของคุณเนี่ยเป็นเรื่องอะไรของคุณเป็นเรื่องของพันธุอยู่ในเรือนกัมมะ แล้วก็ปัตตนิอยู่ในเรือนกัมมะ เราก็ดูว่า ในระยะเวลาช่วงที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยไปอยู่ตรงราศีมิถุนคุณอะ ในเรื่องการงานเนี่ย บางคนเนี่ยนะ จะมีคนในครอบครัวญาติพี่น้องคุณอะช่วยเหลือในเรื่องของการงานคุณพอสมควรจะช่วยเหลือได้ช่วยเหลือยังไงเนี่ยอันนี้ต้องไปดูของแต่ละ บุคคลนะคะ แต่ละคนน่ะ ราศีกันก็จะช่วยคุณแบบไหนล่ะอ่ะ หรือบางคนน่ะอาจจะมีก็ได้ว่าคุณแม่คุณเนี่ยหรือญาติพี่น้องคุณน่ะฝากงานให้ก็ได้อ่ะเป็นลักษณะงานชั่วคราวไหมหรือไปทำแค่แบบไม่กี่เดือนอะไรเงี้ยอาจจะมีการเปลี่ยนอีกหรือเปล่าเกิดขึ้นหรือเปล่า อ่ะหรือบางคนเนี่ยอาจจะได้มีการติดต่อสื่อสารกับ บริษัทที่เป็นลักษณะเป็นครอบครัวอ่าแต่ไม่ไกลจากบ้านจากที่ทำงานของตัวเองก็ได้ค่ะ หรือบางคนเนี่ยก็ ในก็เรียกว่าอาจจะต้องมีการรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องของของงานที่คุณทำน่ะลักษณะเป็นอ่า เหมือนเป็นกิจการของตัวเองคือเราเป็นลูกน้องเขาอะแต่เป็นคนที่มีความรับผิดชอบ ทำตามหน้าที่ ทำอย่างเต็มที่อย่างเงี้ย เหมือนเป็นธุรกิจของเราเองก็มีเหมือนกัน อ่าหรือคนบางคนอาจจะมีการอ่า ไป ทำงาน บางคนนะคะถ้าบ้านคุณมีธุรกิจอะไรเนี่ย บางทีช่วงนี้คุณอาจต้องไปช่วยธุรกิจในครอบครัวของคุณเองหรือเปล่าไปช่วยในเรื่องอะไรล่ะไปช่วยเรื่องของการเออคุณมีเรื่องความรู้อะไรที่คุณเก่งๆอ่ะคุณอาจจะมีการไป สอนต่อยอดในเอาไปต่อยอดธุรกิจของคุณเองก็ได้นะคะอันนี้ก็ต้องมาดูนะของแต่ละคนแตกต่างกันไปอ่ะทีนี้ ดาวพฤหัสบดีเองเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิมาอยู่ในกัมมะเนี่ยเขาบอกว่าคู่ครองคุณเนี่ย จะเป็นคนที่รับผิดชอบกับงานสูงช่วงนี้นะคะ แต่ก็คือพอประมาณแหละนะคิดว่าอาจไม่ถึงว่าเคร่งเครียดมากไม่ถึงกับบ้างานมากเนาะเอออาจจะมีความสบายหน่อยคือไม่หนักเหมือนก่อนหน้านี้ที่เคยต้องเดินทางไปไหนอะไรเนี่ยอ่ะ หรือคู่ครองคุณเนี่ย อาจจะต้องไป แก้ไขปัญหาเรื่องการงานเกิดขึ้นไหมอ่า ก็ต้องไปดูว่าเป็นเรื่องอะไรเนาะหรือบางคนน่ะมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของหุ้นส่วนในการทำงานเกิดขึ้นไหมมีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้นไหมในเรื่องการงานนะคะก็ต้องดูกันดีๆนะจะทำอะไรเนี่ยนะคิดว่า อ่า แต่ทำอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเองหรือมีการเซ็นสัญญากันเกิดขึ้นหุ้นส่วนต่างๆเนี่ยเราก็คุยกันนะดีๆเจรจากันให้ดีๆค่ะนะคิดว่า อ่าข้อตกลงต่างๆเนี่ยมันน่าจะมี อาจจะไม่เกิดการเสียเปรียบซึ่งกันและกันเกิดขึ้นได้นะคะอันนี้คือของดาวพฤหัสบดีนะ อ่ะทีนี้อีกมุมหนึ่งเนี่ยดาวพฤหัสบดีเนี่ยเขาเป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความดีความงามโชคลาภบุญกุศลที่แต่ละคนทำกันมาเนี่ยหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนก็ได้ข้อระเบียบข้อบังคับ ตัวบทกฎหมายต่างๆครูบาอาจารย์พระสงฆ์บุคคลที่เกี่ยวข้องกฎหมายนะก็เลยมองว่างี้เออบางคนเนี่ยถ้าเราพูดถึงถ้าคุณเนี่ยทำความดีกันมาเนี่ยไม่ทำอะไรที่ผิดกฎระเบียบข้อบังคับเนี่ย ถ้ามันมีในการเรื่องของเอ่อ connection การประสานงานต่างๆเกิดขึ้น เอ่อจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณ เกิดขึ้นยังไงเนี่ยก็ต้องดูที่ว่า แต่ละกิจกรรมของแต่ละคนเนี่ยทำเรื่องอะไรกันอยู่ นะแต่ถ้าที่ผ่านมาเรามีอะไรที่มันแบบ ผิดข้อระเบียบข้อบังคับบ้างอ่ะมันอาจจะเป็นปัญหาเกิดขึ้นได้นิดหน่อยแต่ทีเนี้ยถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นได้นะคิดว่ายังมีการแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้ความช่วยเหลือทำให้ปัญหาน่ะปัญหาตรงนั้นน่ะ มันคลี่คลายไปทางที่ดีนะคะ เพราะว่าอะไรอ่ะอย่าลืมนะคะว่าชาวราศีกันแต่ละท่านเนี่ยในพื้นชะตาเดิมของแต่ละคนเนี่ยดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ตำแหน่งอะไรอีก มันก็จะมีประกอบนั้นในรอบอายุอีกว่าดาวพฤหัสบดีคุณน่ะ อยู่ที่ดีอยู่ตำแหน่งดีหรือเปล่านะคะมันจะต้องไปประกอบตรงนั้นด้วยนะเพราะว่าแต่ละคนน่ะจะมีเรื่องดีมากดีน้อยมันจะแตกต่างกันไปนะคะ ทีนี้เรามาดูที่ อ่ะเรามาดูที่ดาวพระราหูกันค่ะวันที่ห้าพฤษภาคมเนี่ยดาวพระราหูเนี่ยจะย้ายจากราศี มีนมาที่ราศีกุมซึ่งมาอยู่ในเรือนบ้านของเขาเองเนี่ย แล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีแสดงว่าพระราหูเนี่ย มีกำลังนะเป็นเกษตร ทีนี้ของคุณเป็นเรื่องอะไรพระราหูคุณเป็นเรื่องของอริ อริอยู่ในเรือนอริอ่ะมันต้องแยกหลายกรณีนะ คิดว่าเอ่อ อริเข้มแข็งขึ้น อริคืออะไรอ่ะ ก่อนหน้านี้เรามีศัตรูเก่าไหม เออ ถ้าเราไม่ไม่มีศัตรูเก่า ก็ไม่ต้องไปกลัวเรื่องของศัตรู แต่ถ้ามองแล้วนะ คิดว่าอาจจะเรื่องของสุขภาพก็ได้ค่ะ สำหรับคนที่ไม่มีศัตรูไม่มีปัญหาเลยเลยนะ เออ เนี่ย มันอาจจะเรื่องสุขภาพก็ได้ สิ่งที่ต้องระวังเรื่องของโรคภูมิแพ้ โรคลมทุกชนิด นะคะ แล้วก็แบ่งอีกว่าในกรณีเนี้ย ถ้าพระราหูจะอยู่ที่ตำแหน่งราศีกุมเนี่ย เป็นระยะเวลาหนึ่ง หนึ่งปีครึ่ง ถ้าใครที่จะทำอะไรเกี่ยวเรื่องของ สื่อ เอ่อ พวกคลื่น ดาวเทียม เทคโนโลยี อ่า พวก ไร้ขายของอะไรประมาณเนี้ย ที่มันเกี่ยวกับของไฮเทคทั้งหมดน่ะ นะคิดว่าในหนึ่งปีครึ่งอ่ะ คุณจะต้องใช้ความพยายามอย่างมาก ที่จะประสบความสำเร็จตรงนั้นเกิดขึ้นได้นะ เห็นไหมคะ มันก็จะมีบริบทที่แยกๆกันออกไปอีก แต่ถ้ามองว่าถ้าใคร อีกกรณีหนึ่ง ถ้าใครไปยุ่งเกี่ยวเรื่องของ เอ่อ สิ่งของ ที่มึนเมา เอ่อ เรื่องการพนันต่างๆเนี่ย มันก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นปัญหาต่อคุณได้ อาจจะทำให้ มีปัญหาเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะ ต้องบอกงี้นะ อ่า หรือ เราเอง ก็ต้องระมัดระวังเรื่องคนต่างถิ่นต่างแดน นักการเมือง ผู้นำท้องถิ่น ผู้มีอิทธิพล คนกลางคืน หรือคนที่ทำธุรกิจสีเทาเราเนี่ย อาจจะเป็นปัญหาอุปสรรคให้ตัวเองได้เหมือนกัน แต่ก็ต้องดูว่าบริบทเราไปเกี่ยวข้องคนพวกนี้ไหม ถ้าไม่เกี่ยวข้องเนี่ย มันก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะ อันนี้ก็ต้องแยกแยะกันไปเนาะ ทีนี้พอวันที่มันจะมีช่วงหนึ่งว่า อืม เอ่อ สำหรับ และอีกกรณีหนึ่ง สำหรับคนน่ะ ที่ชอบ เอ่อ ทำอะไร โดยที่ในหนึ่งปีครึ่งเนี่ย สมมุติคุณรุ่มหลงอะไรสักอย่างหนึ่ง เป็นเรื่องของกิน เออ คุณอาจจะ ทำในสิ่งที่คุณ สิ่งที่คุณรักที่คุณชอบเรื่องของกินเนี่ย คุณอาจจะพัฒนาเอามาเป็นมาขายของ มาขายเนี่ย มาขายละ มาทำแบบเลิกงานแล้วมาขายต่ออีกสักชั่วโมง สองชั่วโมงอย่างเงี้ย อ่ะ อันนี้คุณก็ต้องใช้ความพยายามอย่างมากเหมือนกัน เพราะว่าเกษตร ว่ามาอยู่ในอริอ่ะ เราเองก็ต้อง ก็ต้องใช้ความพยายามนะ ก็ต้องรู้จัก ดูว่า เป็นยังไงบ้าง ก็ต้องไปปรับเปลี่ยนแต่ละคนนะคะ ทีนี้วันที่มันจะมีช่วงหนึ่งวันที่ ห้า ถึง สิบเก้า พฤษภาคม ซึ่งดาวเสาร์นี่ยังไม่ได้ย้ายใช่ไหมคะ เนี่ยวันที่ห้าถึงสิบเก้าพฤษภาคมเนี่ย ดาวพระราหูกับ ดาวเสาร์เนี่ย ถ้าเขาโคจรสัมพันธ์กันเนี่ย จะมีเรื่องอะไรขึ้นบ้าง เป็นเรื่องของ อริสัมพันธ์กับปุตตะ เห็นไหมคะ อริสัมพันธ์ปุตตะอย่างเงี้ย เขาเป็นคู่มิตร นะเรียกว่าอาจจะมี ใครเข้ามา บุคคลอื่น หรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งก็ได้ค่ะ ถ้าเราไม่มี แล้วต้องระวังเรื่องของศัตรูเก่า คู่แข่งขันทางการค้า อ่า หรือก็เป็นเรื่องของอะไรอะ เจ้าหนี้หรืออะไรเงี้ย มาเกี่ยวข้องกับบุตรบริวารคุณเอง เข้ามาหาบุตรบริวารคุณเอง คือจะเข้ามาในรูปแบบไหนเนี่ย ก็ต้องดูหน้างานแต่ละคนว่าเป็นเรื่องอะไร แต่จริงๆแล้วเนี่ย เขาบอกว่าดาวสองดวงเนี่ย ถ้าจรเจอกันมันจะเป็นสิ่งที่ดีๆ จะบอกว่าอาจจะดีมากดีน้อย ก็อยู่ที่ พื้น ดาวในพื้นชะตาเดิมอีกว่า ดาวราหูกับดาวเสาร์คุณอะอยู่ในเรือนที่ดีไหม อ่า ถ้าอยู่ในเรือนที่ดีนะคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีจะเกิดขึ้นกับ ตัว ปุตตะ บุตรบริวารคุณหรือโปรเจกต์คุณเองก็ได้ แต่ถ้าอยู่ในเรือนที่ไม่ดีนะ คิดตรงนี้มันอาจจะเป็นเรื่องของมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นไหม นะก็ไม่รู้ว่าบุตรบริวารคุณน่ะ เขามี กิจกรรมอะไรอยู่ช่วงนั้นหรือเปล่า อันนี้ต้องไปปรับเปลี่ยนตามหน้างานนะคะ อ่า ในกรณีบางคนถ้ามันเป็นเรื่องของปัญหานะคิดว่า ยังสามารถแก้ไขกันได้ เคลียร์กันได้ อาจจะมีคนเข้ามาช่วยคุณเคลียร์ปัญหาตรงนั้นก็ได้นะ สำหรับคนที่มีปัญหานะคะ ทีนี้เราที่ดาวเสาร์กันนะวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมเนี่ย ดาวเสาร์เนี่ยจะย้ายจากราศี กุมไปที่ราศีมีนเนี่ย อยู่จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม เป็นเรื่องอะไร ปุตตะไปอยู่ในเรือนปัตตนิ แล้วทีนี้ดาวเสาร์ได้ตำแหน่งเป็นพินทุบาท พินทุบาทคือเขาว่า มีความร้อนอกร้อนใจ อันนี้อยู่แค่ชิมลางนะ ยังไม่ได้อยู่จริงๆนะคะ เขาจะอยู่แค่ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม ให้สังเกตไว้ว่าเวลาดาวเสาร์มาอยู่ตรงเนี้ย ช่วงนั้นน่ะมีเรื่องอะไร เป็นเรื่องของ ปุตตะคุณน่ะไปอยู่ในเรือนปัตนินะ ก็เลยมองอย่างนี้ว่า เอ่อ คนที่มีคู่อ่ะ คนที่มีคู่เนี่ย คู่ครองคุณน่ะอาจจะมีความเอาแต่ใจตัวเองเกิดขึ้นก็ได้ เออ มีนิสัยขี้เล่น พูดจาขี้เล่นก็ได้ หรือเป็นคนที่แบบ งอแงก็ได้ อย่างเงี้ย มันก็อาจจะสร้างความร้อนอกร้อนใจให้ของแต่ละคนนะ แต่ก็ต้องไปดูว่าเป็นเรื่อง เอ่อ เป็นเรื่องอะไรนะคะ ก็ลองสังเกตเอาไว้ เพราะเดี๋ยวพอเขาย้ายไปอยู่จริงๆอ่ะเขาจะอยู่นานกว่านี้นะ อันนี้คือเขาอาจจะเป็นบททดสอบมาก่อนว่า ดาวเสาร์อ่ะย้ายไปอยู่ตรงเนี้ย พวกคุณจะมีวิธีแก้ไขปัญหาตรงนั้นอย่างไร เดี๋ยวพอเขาย้ายไปอยู่นานๆจริงๆเนี่ย อ่ะคุณจะได้มีวิธีแก้ไขกันไปเนาะ ก็ว่าไปนะคะ หรือคนที่ คนที่มีคู่เนี่ย ถ้าใครมีแฟนที่อายุน้อย เขาอาจจะ เอ่อ เขาอาจจะมีปัญหาเรื่องอะไรเกิดขึ้นไหม ต้องดูนะคะ มีความเนี่ยเอาแต่ใจตัวเองเกิดขึ้นไหม เอ่อ งอแงไหม อ่า พูดจาแบบ พูดจาเล่น ขี้เล่นไหม หรืออะไรของแต่ละคน หรือเป็นคนที่ เพราะว่าดาวเสาร์เรื่องความโทษทุกข์ไทยเสาร์เนี่ย เขามีความทุกข์อะไรเกิดขึ้นไหม มีปัญหาเรื่องหุ้นส่วนของไหม เห็นไหม มันก็จะมีบริบทที่จะแตกต่างกันออกไปนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามองคนโสดบ้าง คนโสดคุณเนี่ยจะเจอคนที่อายุน้อยกว่า หรือคนที่ด้อยอะไรกว่าคุณ ทีนี้แต่เจอแล้วเนี่ย คุณก็อาจจะมีความทุกข์ใจเกิดขึ้นก็ได้ ก็ต้องไปดูว่าแต่ละคนน่ะจะเจอกันในรูปแบบไหน อันนี้เป็นแค่เพียงแบบทดสอบ เพราะว่าเดี๋ยวพอ ยี่สิบสาม สิงหาคมแล้วเนี่ย ดาวเสาร์จะย้ายกลับมาอยู่ที่ราศีกุมนะ แล้วถึงจะย้ายไปอยู่ตรงที่อีกทีหนึ่ง อันเนี้ยถ้าย้ายรอบสองทีอ่ะ อาจจะอยู่นาน อันเนี้ยระยะเวลาเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นช่วงทดสอบให้คุณว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้น แล้วก็เราจดเอาไว้ก็ได้ค่ะ แล้วเวลาถ้าเขาย้ายไปอยู่ตรงนั้นจริงๆนานๆเนี่ย ทุกคนจะได้มีวิธีแก้ไขปัญหาตรงนั้นเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ย อันนี้ไม่ เพราะเราไม่รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยมีวิถี เอ่อ มีวิถีการดำเนินชีวิตกันแบบไหน อย่าลืมนะคะ ดาวพุธเนี่ย คุณที่เป็นราศีกันนะคือดาวพุธ มันเป็นเรื่องของคำพูด เพราะว่าถ้าคุณเป็นคนพูดดีอะไรดีนะ คิดว่าไอ้ปัญหาที่จะเจอขึ้นเนี่ย หรือเป็นคนสายบุญเนี่ย จะแก้ไขได้ แต่ถ้าในพื้น เอ่อ เดิมคุณเป็นคนที่พูดจาแบบ เอ่อ ก็เรียกว่า เอะอะเสียงดัง พูดจาผงผาง มีอะไรก็พูดไปเลย ไม่เก็บไม่อะไรอย่างเงี้ย ไม่เงียบ อย่างเงี้ย มันก็มีปัญหาเกิดขึ้นได้ ก็ถึงบอกว่าบริบทของชาวราศีกันแต่ละท่านเนี่ยมันจะแตกต่างกันไปนะ ก็ต้องดูกันดีๆนะคะ รวมถึงปุตตะปัตตานีเนี่ยนะคิดว่าบางทีเนี่ยถ้าคนมีลูก คนมีลูก อ่ะ คนมีลูกเองเนี่ยบางทีลูกคุณกับคู่ของคุณน่ะอาจจะมีเรื่องของอะไรที่ไม่เข้าใจกันไหม มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันไหม เห็นไหมคะ มันก็จะมันก็บริบทมันจะต้องแตกต่างกันไปอยู่แล้ว ก็ต้องดูกันดีๆนะคะ ค่อยๆแก้ไข ถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยนะคิดว่าปัญหาทุกอย่างมันมีทางออก แต่เพียงปัญหาบางปัญหาเราต้องใช้ระยะเวลาในการแก้ไขนะคะ ก็สำหรับชาวราศีกันก็มีแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆ ก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นะคะ ขอบคุณค่ะ